โอ้โหกุ้งตัวใหญ่
เอ้าเฮ้ยคุณขโมยกุ้งนี่นะ
อ้ายอ้ายกุ้งแทงมือ
เฮ้ย เฮ้ยสมน้ำหน้าเอากุ้งฉันคืนมา
อ๋อ อ๋อ
ในที่สุด ก็ได้กุ้งมังกรตัวใหญ่มาให้ลูกค้าสักทีอืมชาวประมงที่นี่อ่ะสุดยอดเลยจับเก่งมากอืม โหตัวนี้เขาบอกว่าเขาแถมนะเนี่ยกุ้งมังกรตัวนี้ตัวเล็กโอ้น็อกน้ำแข็งมาให้อย่างดีเลย โอ้ตัวใหญ่มากโอ้
ไอ้ชีวิตช่วงนี้ น้ำมันก็แพงทุกอย่างแพงหมดไม่มีเงินจะกินเลย เฮ้ย โอ้นั่นมันกุ้งมังกรเจ็ดสีเลยนี่นะไอเราจะลงไปจับมันก็ไม่ได้มันอยู่ตามตรงนู้น แต่เอาไปขายแล้วก็ได้ไม่ต่ำกว่าสองพันแน่นอน เฮ้ย คุยโทรศัพท์แล้วนี่นะ อ่าคิดออกแล้วผู้หญิงอย่างเงี้ยวิ่งตามเราไม่ทันแน่นอนเราไปขโมยดีกว่า
โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้โหกุ้งตัวใหญ่ แต่ตรงนี้แหลมใช้ได้ต้องจับให้ต้องจับให้ติดติดมือ
เอ้าเฮ้ยคุณขโมยกุ้งนี่นะ
เฮ้ยไปดีกว่า
ช่วยด้วยขโมยกลับมานะ เอากุ้งฉันคืนมา
ไอ้ละ ไอ้ ไอ้กุ้งแทงมือ
เฮ้ยสมน้ำหน้าเอากุ้งฉันคืนมา
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้า โอ้ย นี่คงเป็นกรรมตามสนอง ที่เราไปขโมยกุ้งคนอื่นเข้ามาโอ้ยหนวดมันแหลมมากโอ้ย
ตรงไหนมือไหนมือไหน
มือมือขวาดิมือนี้มือซ้ายดิ เออ หลังมือก็ได้เธอหลังมือเออ อ้อ โอ้ย
เฮ้ย
กุ้งแทงมือ
เฮ้ยสมน้ำหน้าเอากุ้งฉันคืนมา
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ